วันนี้นะครับหนึ่งนาทีกับโปรสุจิน
โปรโปรอะไรโกโปร อันนี้
อ่ะครับต่อเลย
อันนี้คือ tee tee ที่เราวางลูกกอล์ฟ
อ่า ครับผม
เราเอาลูกกอล์ฟเนี่ยมาวาง
อืม
ลูกกอล์ฟเนี้ยก็แบบมันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะ dimple มันหายไป
อืม
แต่ว่าก็พอเล่นได้
อ่ะสุจินก่อน
ทีนี้
หนึ่งที
ตอนยืนใช่ไหม
ยังไงครับครับ
ยืนก็อย่าให้เท้าเท้าซ้ายนะ เป็นเท้านำอย่าให้มันเกิน
อ๋อขนาดนี้ โอเค
ใช่เนี่ยก็ลาก
อุ้ยอุ้ย
ครับผม
มาอย่าให้มันเกิน
ไม่โดนไม่โดนเออพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมตัว
อ่า
ไม้อะไรก็ได้
ครับ
ที่วางแล้วมันพอดี
อ๋อให้พอดีอย่างนี้
ใช่ แล้วเราก็ขยับตาม
อ่า อ๋อ ให้เราถนัด
เรียกง่ายๆตามวงก็ได้
อ๋อ วงสวิง
วงเออ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็ตามวงถ้าวิธีจับก็จับมือนี้
อืม
ตึงตึงไว้
ครับผม
เอามือนี้มาประกบ
อืม แขนตึงประกบ
แขนตึงแขนตึง
โอเค
เนี่ย ตึงไว้อย่างนี้
ครับ
พอวาดวงใช่ไหม
อ่าฮะ
ฮัลโหลครับ
เอาแล้ว โอเค วาดวง
วาดวง
อาวงวาด
แขนแขนนี้จะเห็นว่าตึงตลอด
ตึงตลอดครับ
อ่ะกลับมาที่ยืนยืนเนี่ย ยืนให้แบบเสมอหัวไหล่หรือกว้างกว่าเล็กน้อย
เสมอหัวไหล่ อ๋อ
แล้วก็อย่างนี้
อ่ะ โอเค
แขนเห็นแขนนะดูที่แขนแขนแขนที่ไม่ใช่อ่ะ
อ่า
แขนที่ไม่ได้ไม่ได้นำหน้าแขนขวาจะ
เออ งอ
จะตั้งฉากเงี้ย
งอตั้งฉาก
แล้วเราก็วาดวงไป
อืมเหวี่ยงทั้งไหล่ใช่ไหม
เก็บก็ได้ ไม่เก็บก็ได้
เหวี่ยงทั้งไหล่ไหม
ก็เหวี่ยงเหวี่ยงทั้งตัว
อ่ะ ลองเลยครับ แล้วขาขาข้างหลังไงเอ่ย
แล้วก็
ขาต้องบิดเหรอ
ใช่ อยากให้ไปไกลก็ส่ง
อ๋อ นี่มันมาดูก้นชัดๆ นี่ดูมาดูก้นมาดูก้นเอาวิธีที่ถูกต้องท่าที่ถูกต้องครับ
นี่นะคะ พี่จินจะสอนตีกอล์ฟ
อ่า ดูก้นนะสังเกตก้น
ไอ้ยะ
อ่า
เออหลอกอ่
นี่
อะไรประมาณนี้
โอเคครับ ต่อไปมาดู
แค่แค่วาดวงให้โดน
ลูกศิษย์นะ
อ่า
โอ้โห มาดูลูกศิษย์
มาดูนะคะพี่เล็ก
มา อันนี้คือตีครั้งแรก ตามตามจานเลย วงสวิง วงสวิง
ขา
อ่าขา
ขาเกินลูกขาเกินลูก
ขาขาไม่เกินลูกครับ
อ่า ย่อตัวย่อตัวย่อเข่าให้มันมีมีโมเมนตัมเบี่ยง
อ่า
อ๋อ โอเค
อืม
อ่า
เข่าอย่างนี้ แขน โอเค อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
มือมือมือไหนมือไง
มือ
มือ
มือนี้ก่อนแล้วก็จับประกบ
อ่ะมือก่อน โอเค
อ่า
แล้วก็เอานิ้วมือประกบ
อ่
ประกบ
ทับนิ้วโป้งไว้
า
อุ้งมือทับนิ้วโป้งไว้ กอดไว้ กอดไม้ไว้
อืมก่อนนิ้วโป้งไว้ วงสวิง
ใช่ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ตั้งฉาก
งั้นแหละ
ไป
เฮ้ย เฮ้
เห็นไหม
เฮ้
แค่วงโดน
ย
ยโอ้
มันก็ลอย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องออกแรง
ทำได้ไงอ่ะโอ้
ย
แค่
นี่ต้องขอบคุณจานนะฮะ
ว้
เออแค่
โปร
โปร แค่วงมันโดนไม่ต้องออกแรงอะไรเลยลูกมันก็ไป
า เออ
สุดยอด